ตอนนี้เห็นว่าพี่ปูมีทำเพจด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เพจที่ชื่อว่า Rockstar Cafe
ครับ
อันนี้เป็นเพจเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็เกี่ยวกับเรื่องดนตรีหลักๆแล้วก็
อื ม
คอนเทนต์ก็มีไลฟ์ กับนักดนตรีเพื่อนๆในยุคเดียวกันใช่
ครับ อ๋อพูดคุยกันครับ
ในยุค 90 นะส่วนใหญ่หลักๆแล้วก็มีคอนเทนต์อีกอันก็เป็นเรื่องราวเป็นเพลงแปลง
อืมครับ อ๋อก็คือเอาเพลงมาแบบแปลงด้วยใช่ไหมครับก็อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบคนสนใจเยอะมากเลย
ใช่เอาเพลงมาแปลงเนื้อ ใช่ครับ
คือแล้วอันนี้อยากรู้เลย ว่านอกจากจะแปลงเพลงแล้วเนี่ย พี่ปูยังแปลงอย่างอื่นด้วยไหมครับ
ก็มี เช้าๆก็มีแปรงฟัน
อันนี้ ครับเป็นเรื่องปกติ
ก็ บางวันก็มีแปรงขนบ้าง
แปลงขนขนอะไรครับ
ขนนั่นแหละ
ขนสุนัข
ขนไดมอนด์
อ๋อขนเพชรครับอ๋อแสดงว่าพี่ปูเป็นคนเพชรบุรี
ช่วงนี้มัน นอกจากจะไปไวท์เฮดแล้วเนี่ย
อือฮึ
ขนล่างก็จะไปไว้เหมือนกัน
ก็คือไว้ทั้งตัวเลย
ไปทั้งตัวเลย
อืมครับก็มีแปรงขน
แปรงขน
อือฮึ
หลังๆอยากแปลงเพศแล้ว
เอ้ย อันนี้ จริงๆอันนี้
กำลังคิดอยู่
ด้วยผิวด้วยหน้าตาพี่ปูนี่น่าจะแปลงได้นะ
แล้วเรามองผิวตัวเองเราก็รู้สึกเหมือนกัน
อื
หลังๆ
มก็
ก็เลย แปลงเพศดีกว่า
อาจจะอนาคตอาจจะแปลงเพศดีกว่า
อนาคตใกล้ๆนี่แหละ
ใกล้ๆนี้เลย จบรายการนี้เลยหรือเปล่าครับ
ไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจ โอ้โหแล้วอย่างผมพอจะแปลงเพศได้ไหมครับดูจากหน้าตาแล้ว
ลองไปฝึกแปรงขนดูก่อน
อืม
ถ้าแปรงขนแล้วรู้สึกดี ไปแปลงเพศต่อได้
อ๋อ ต้องลองแปลงขนดูก่อน
แปรงบ่อยๆนะแปรงขน
อืม
ลองดู ลองคิดภาพก่อน
ก็เมื่อกี้ผมลองคิดภาพแล้ว ก็อาจจะต้องใช้แปรงขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับถ้าจะมา
ชอบ
ผมจะมาแปรงเนี่ย เพราะว่า ของผมก็ต้องเรียกได้ว่าใช้คำนิยามได้ว่าป่าดงดิบดีกว่า คือแบบ
เรนฟอเรสต์นะ
อืม คือหึ่มหึ่มเลยครับแบบ
มี ตรงดิบนี่นอกจากจะหื้นแล้วมันอับชื้นด้วยนะ
อย่างนี้ ถ้าไม่แปรงผม ไถเตียนเลยได้ไหมครับ
อ๋อ
เป็นทางวิธีแก้
ก็ได้นะ
อืมได้ใช่ไหมครับ
แต่ว่ามันก็จะไม่มีเหลือให้
ให้แปรง
แปลง
โอ้โหก็อดอาจจะไม่ได้แปลงเพศ
ใช่อาจจะไปถึงการแปลงเพศไม่ได้ เพราะไม่ได้แปลงขน
อันนี้ผมก็ต้องเดี๋ยวผมจะเอากลับไปขบคิดว่าผมจะทำยังไงต่อนะครับ
เอาไปคิดจริงเหรอ
เอาไปคิดจริงครับ มาถึงคำถามของวง Blackhead บ้างครับ อยู่ตอนวง Blackhead นี่กี่ปีแล้วตอนนี้
28 ปี
โห28 ปี แล้วก็ที่สำคัญคือสมาชิกก็ยังอยู่ครบเลย
ครบ
นะครับ อันนี้แหละครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น หัวใจหลักเลยของวงดนตรีแล้วผมอยากให้พี่ปูแชร์นิดนึงว่า ทำไมครับวง Blackhead ไม่เคยแยกวงเลยครับ
ก็เคยมีอยู่พักหนึ่ง
อืม
น่าจะเป็นอัลบั้มที่ 5 Handmade
อ๋อ
ก็เคยแยกกันไป
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเหมือนก็จะหมดสัญญากับมี ก็เลยแยกกันไป
อืม ครับ
แยกกันไปเสร็จแล้ว
แยกไปอยู่วงอื่น
วงอื่นๆนะ
ครับ
แต่แต่ละคนก็โดนไอ้วงที่ไปแยกไปอยู่ ไล่กลับมาอยู่วงเดิม
อืม
ก็เลยไม่ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่แยกกันอีกเลย
อันนี้แสดงว่าที่อยู่กันทุกวันนี้เพราะว่า คนเขาไล่ให้มารวมกัน
ไล่กลับมารวมกัน
เขาเรียกว่าเกี่ยงกันดีกว่าใช่ไหมครับ
ไม่เหมาะกับที่ไหน
ไม่เหมาะกับที่ไหน
เหมาะกับที่นี่ที่เดียว
ก็คือไปอยู่กับใครไม่ได้เลย
ไม่รู้สิมัน เขาไม่เอาดีกว่า
เขาไม่เอา
เขาไม่เอา
ก็ทั้งเขาไม่เอาทั้งแบบเกี่ยงกันอยู่กับใครไม่ได้
ใช่ ใช่
อยู่กันได้แค่มีเพื่อนอยู่กันแค่นี้ใช่ไหม
สุดท้ายก็ไหลมารวมกันที่เดิม้
โอ ก็
ภูมิใจไหม
แล้วยังจะแยกกันอีกไหมครับเนี่ย
ไม่น่าแยกแล้วเพราะเราภูมิใจมากที่เรา
ไม่น่าแยก
ไหลมารวมกันอยู่ที่เดิม
โอ้โหครับเรียกได้ว่ามีแต่คนที่
มีแต่คนไม่เอาก็เลยมาอยู่ด้วยกัน
ไม่เอา ก็ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดี
ใช่และภูมิใจ
ของวงอื่นๆนะครับที่ไม่ได้ตัวไป
แต่ก็บางทีก็ภูมิใจเหมือนกัน
ครับ
ที่สุดท้ายแล้วเราก็ได้อยู่ด้วยกัน แบบที่ไม่มีใครเอา
เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ ทีนี้มาถึงอีกเพลงนึงครับที่ ก็เป็นเพลงที่ดังมากนะครับ เพลงฉันอยู่ตรงนี้ครับ ผมอยากรู้ว่าที่มาของเพลง ฉันอยู่ตรงนี้คืออะไรครับ
คือหลังๆนี่เป็น สายบุญ
อื
ชอบทำบุญ
มครับ
มีวันหนึ่งก็ เสี้ยนอยากทำบุญขึ้นมาก็
อืมไปวัด
ไปวัด ไป ซื้อชุดสังฆทานอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ก็ชวนทางที่บ้าน
ครับ
ครอบครัว
ครับ
ไปกะไปถวายเพลที่วัด
อืม
ก็ไปเจอเด็กวัดเพราะว่าไปวัดเป็นวัดที่แบบว่าระหว่างทางที่เราเดินทางไป ต่างจังหวัดที่บ้าน
ครับ
เราก็ไม่รู้หรอกว่า ต้องไปถวายเพลที่ตรงไหน
ตรงไหนอืม
ก็เจอเด็กวัดวิ่งเล่นกันอยู่
ครับ
ถามไอ้หนู ถวายเพลน่ะ พระฉันที่ไหน
อืม
เหมือนเสียงหลวงพี่มาตะโกนมาเลย ฉันอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ได้ไอเดียเว้ย ได้ไอเดียมา
จากคำจากหลวงพี่นั้นเลย
ใช่ จำชื่อหลวงพี่ไม่ได้ละ
โอ้ นี่ถือว่าเพลงนี้ได้จากพระเลยใช่ไหมครับ
ใช่มันเป็นเหมือนอานิสงส์ เราไปทำบุญแล้วก็ได้เพลงดังๆขึ้นมาเพลงหนึ่ง
อืม โอ้โหใช่เพราะอันนี้กำลังจะบอกว่าพอทำบุญปุ๊บเหมือนกับเราแบบ พอเอาตรงนั้นมาแต่งเป็นเพลง
ใช่
ได้อานิสงส์แบบความดัง
นั่นแหละเราก็ยังคิด
เกิดขึ้นมาด้วย
อยู่เลยว่า มันเหมือนว่าเราทำบุญแล้วมันทันตาเห็นนะ
โอ้ นี่ถ้าหลวงพี่ ไปฉันเพลไกลกว่านั้นนี่อาจจะ เปลี่ยนเป็นอีกชื่อหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
เพียง
เป็นฉันอยู่ตรงโน้น
ถ้าเป็นไอเด็กวัดตอบก็ฉันอยู่ตรงโน้น
อ๋อ
แต่พอดีหลวงพี่ได้ยิน
อื
หลวงพี่ก็ตอบ
ม
ฉันอยู่ตรงนี้
โหก็ถือว่า
ใช่
เป็นชื่อที่เหมาะสมเลย
โชคดี
นะครับ แล้วถ้าเป็นเพลงฉันอยู่ตรงโน้นนี่มันจะร้องเป็นยังไงนะ
โอ้โหยากอยู่เหมือนกันนะ จะอยู่ตรงโน้นถ้าเธอต้องการ
โอ้มันก็ไม่ได้
ไกล
มันไกลเกิน
ต้องการแล้วอย่างเงี้ย
มันต้องอยู่ตรงนี้
ต้องอยู่ตรงนี้
โอ้ ถือว่า เป็นเรื่องที่ จังหวะด้วยแล้วก็บุญวาสนาที่เราทำ
บุญวาสนา
ครับ
เพลงจะดังได้มันต้องทำบุญเยอะๆ
อืมครับ
ครับ
อืม <laughs> ดี
<laughs>
Buff Talk.